สั่งทั้ที่รู้ความรักของเราไม่นานคงจบก็รู้ว่าคงไม่นานก็ต้องถึงวันที่ความสัมพันธ์จะต้องถูกหลงไปสั่งทั้งที่รู้ความรักของเรานั้นคงไม่มีใครเขา้าใจและไม่มีทางที่จะไปคิดได้ไกล ไม่มีทางที่เป็นจริงได้เลยแต่ฉันก็ฟืนฟื้นสานท,งทังที่ใจก็ยอมรักผู้รักที่มีให้ธอมันมากมายเกินที่จะย้อนกลับยอยากเก็บเวลานี้ไว้ เก็บเวลาที่มานะไม่มีจริงเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกทุกสิ่งในสุนลึกที่ไม่มีวันมีใครยัางไปได้เก็บเวลาทุกวินาทีที่เรามีแม้ว่าสุดท้ายต้องจบลงเช่นไรแต่ว่าฉันนั้นก็ยังขอที่จะอเลือกแอ่ เอาไว้ได้ขนาดี้ที่ฉันไม่ดูไม่ฟังไม่ว่าจะเหตุผลใดที่ฉันไม่ยอมแม้ต้องจะปวดเท่าไรที่ไรกับการที่เราอยู่เคียงข้างกันแต่ฉันก็ฝืนฝืนท,ทั้งทั้งที่ใจก็ยอมรับ ที่มีให้ธอมันมากมายกันที่จะย้อนกลับเกินหันหลังกลับอย่ากเก็บเวลานี้ไว้จริงๆเก็บเวลาที่มาจะไม่มีจริงเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกทุกสิ่งในส่วนล็กที่ไม่มีวันมีใครย่างไปได้ เก็บเวลาทุกวินาทีที่เราไม่มาว่าสุดท้ายต้องจบลงฉันไรแต่ว่าฉันนั้นก็อยากขอที่จะเลือกแกฉันนั้นก็อยากขอที่จะเลือกแกฉันนั้นก็อยากขอที่จะเลือกแกเธอไว้